ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้หามาก็ดี
เอายังกันเลยเฮ็ด
เอาเลยไหมเฮ็ดได้ไหมเออ
งานดี
เราจะไม่เฮ็ดเลย มามามา
สบายดีปะลุง
ห้ามได้สะสบายดีได้ไหมลูก
สบายดีปะลุง
ปาโนกขึ้นได้ไหม
สบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง มานี่น้องที่กามาเล่น เรากันกว่า มาเล่นเฮือนน้องลิซ่า แต่น้องลิซ่ากับบ่อยู
น้ำมันแต่เจ๊มันใหญ่เจ๊ตัวเนี้ย
่ เฮ้ยยึงยึงยึงเบิ่งน้ำไม้ยังคือนอนใหญ่แท้โห อ้าติเถอะ
ตัวนี้เราก็บ่ได้ซ้ำ ตัวนี้มันคือใหญ่เถอะ มันหน่อยตัวมือ
หามาแล้วก็มาแกงกินเที่ยง
อันคือใหญ่ใช่ไหมดาว
ไม่มันใหญ่โหก็โดอยู่หาเลย
ตัวนี้มันมันใหญ่แท้ตัวเนี้ย
มาเดียวก็อิ่มบ่
มันใหญ่ กินกินบักเดียวก็อิ่มกินกินบักเดียวก็อิ่มน้องไหวแบบนี้
เออ <laughs>
โอ้ยหามึง ว่าอีหาย
เอิ้นอันแม่โยงมากินน้ำเด้อ
บึง
ไปหามาแล้วก็มาแกงเรือแกงกับสิต้ม หรือว่าสิมกเนาะ
โอ้
มกกินแรง
เอออันนี้ต้นเขียวเบิด
บ้านนอกก็เอิ้นมอกมอกละไม้
เขียวเขียวเขียว เขียวเบิดเขียวเบิด
แกงใส่เห็ดเพาะพี่น้อง
พี่มาเบิ้ง
เห็ดเพาะผาย
พี่มาเบิ้ง เราขี่ทอดเรา
เยอะไหม
แกบอก
พี่มาเบิ้งเราขี่ทอดเรา
เยอะบ่เป็นเนาะ
ว่าจะแกตกน้อย
พี่มาเบิ้ง
โอ้ย
มาเพ่เพ่ มียังหายหนึ่ง
มามีดบาดมือเด้อ
มันจะแก้ตึง นี่นะ
ขออภัย
มันจะแก้เป็น อ้าว
นะ นางเตี้ยเพิ่น
พามันเป็นหนังสั่นจังซี่
ทางงามงามอะดูดเบิ่งดูน้ำปั้นก็มีเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บกินแล้วก็ยกโป้
เฮ้ยปลามันเป็นจังสั่นจังซี่ เราเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ง่ายละบ่
เป็นผู้ใหญ่หักไข่
<laughs> มันไม่ง่าย อืมแซ่บแซ่บ
พี่ก็หายกันแล้ว
อืม ชมก็อยาก เขาก็อยาก ยุ่งเขาจนตาลาย
เอาหนึ่งประดับ
กว้านอยู่บ่
เอ๊ะ
แกงกินกับผักแว่นพี่น้องผักแว่นผักกระแยงน้อย
เอา
ใส่ผักกระแยงน้อย
เอาไม่ตาตา ไม่เท่าไหร่เอาหู
อันนี้ก็คือน้องที สบายดีแม่หลามึงดูฮะ
จะจะจะมา
นี่แม่หลามีโทรศัพท์ แม่หลาน
จะมีพี่น้อง
สบายดีแม่หลาพ่อพ่อยังก็
พอละ พอ พอเที่ยง
พ่อเสียงแม่หลา แม่ตุ๊ดพ่อแรง แม่ล้ม
ที่กับแม่มีแม่ลุง
กับตัน
แม่ลุง
ไอที่แม่หลาย พ่อแม่หลายได้ไอที่
โอเคบุได้สั่งจะเป็นเด็ก
ไปกินส้มมาพี่น้องเบิ่งดู กินเป็นตาแซ่บอยู่บ่
แค่
กินเบิ่งดูกินเบิ่งดู
เขาแห้งแหละ กินน้ำ กินกินชงกะยกโป้ผู้เดียว
<laughs>
กินนะเอากินเลยให้ยกโป้
มีนาเอ้ย
กัด
มีนา มีนา ไปมากค่ะเบื่อให้แม่เร็วๆ มาค่ะเบื่อด่างไพ่ไว้ไว้มันชัวร์เดี๋ยวนี้หิวข่าวเด
เอา
้
เอาไว้นี่
เนาะเตี่ย หิวข้าวหิวข้าว
นี่กูเอาหน่อตัวนี้
หิวข้าวจนบ่แกะกะยาลูกบ่แกะกะยา
กูเอาหน่อใหญ่ กูเก็บหน่อใหญ่เจ้
บ่แกะกะยามาหันนะ แกะบ่ปิดเนาะมาหันนะ
เอาเก็บหน่อใหญ่
กินชมพอกินชมพอ
เอาเก็บบ่ได้หน่อใหญ่นะ
เออบ่แกะกะยาบ่แกะกะยา
มันแข็ง
ป้าสิแกะ
เดี๋ยวมันแข็ง
เตี่ยมันกับบ่แกะดอก
หน่อใหญ่เก็บบ่ได้
ถ้ากันไปกินชมให้ป้าลุงเบิ่งดู
โอ้ย หามึง
กินเป็นตาแซ่บอยู่บ่
เอาเก็บบ่ได้โอ้ย เดี๋ยวหน่อใหม่ดู เอาหน่อหน่อเนาะ
ใหม่ก็ออกหลายพี่น้องช่วงนี้ ฝนตก
เดี๋ยวมึงแย่จะเลย
จากว่าเกือบทุกมื้อ ฝนดี
กลับไป
แต่บ่ฮู้ตอน ดำหน้าตอนนั้นน่ะสิดีหรือบ่เนาะ สิดีคือตอนนี้อยู่บ่ กล้าก็บ่ทันได้ดอก
เดี๋ยวหาแต่เอาหนอนในนี่อีกเลย หนอนหน่อยก็มึงจะ
ทางเบิ่งเดือนออกใหม่จะสิเอา
อ่า
ให้เขา ตกก่อนพาไปดำรับจ้างเขา ดำรับจ้างเขาเรียกจังมาดำของเจ้าของเนาะ หาเอาเงินสะก่อน
เล็บของยาวเขาคือแกอะไรเจ้าวะ จะเบิ่งเล็บเขานะ
อืมอย่าแก้คารอดเลยลูก แก้เป็ดอยู่ปะ
เอาแกเป็น จะเบิ่งเล็บเขานะ เขาเป็นเจ็บเล็บเผยเล็บของยาว แก
ง่ายๆไปหาน้ำมันเฮ็ดเยอะ
เล็บเฮียน เอา เอาไว้
ใจกันนะ
เอา เอาหน่อมัน หน่อมันตัดโอ๊ย พังหน่อของประดาว
เบิ้งเบิ้งลูกเบิ้ง
เอาเนี่ย
เบิ้ง เอาเห็ดจืดหัวกันอะไรอันนี้นะ กินในแม่น้ำหันนะ เห็ดอะไรถือมาแล้วนะ ได้มาฮะ
ให้กูรูดแม่ ทำกู หามึงฮะ หามึง
ไปหา หาหอยโมง
มึงให้กูรู้สิ
เออ
รู้
บ่
สั่นไปซิ่ง
หา
หายไปโสดเลยบ้า
หาแต่น้ำไม้เดี๋ยวมา
ไป
เฮ็ดพอกับหนึ่งเฮ็ดพอก็ออกแล้ว
โอ้ยแกบ่ได้หามึง
เอายังเร็วๆ เอาน้ำส้มบ่ บ่ ว้าว อันยังหา เอาน้ำส้มน้ำนอก กองหนึ่งนอก
ไปสั่นไปสั่นไปซิ่ง
เจ็บคอแห้งเล็ก
ไปไป โตไปไป ไป สาม
ไม่นะมาคลายเครื่องไม่นะ เอาแล้ว นอนนี่ เด่นแต่โทรศัพท์น่ะแล้ว
เออเก็บได้
แก้บ่ได้ก็บ่แก้ดอก
ไม่ใช่ดาวแกะ
รถบ่มีน้ำมันก็ก็เงินในอีแม่บ่
เราบ่มีหน้ามันจังที่จังใช่ไอ้ข้าโทษเลยล่ะ
ก็เดี๋ยวรถบ่มีน้ำมันก็ขอเงินในอีแม่เอ่ย ไปซื้อน้ำมัน
เอาแม่ เขาบอกเรารถบ่มีน้ำมันแต่ก็ขอเงินเขาบอกเงินเธอครับแม่นี่ดี
อืมดี
รถพอมีหน้ามัน
เขาร้องเพลงเลย
จังที่เข้านักงาน
เขาร้องเพลงเลย
จังที่จังใช่ไอ้ข้อโทษเลยล่ะ
เขาร้องเพลงเลยกัน เขาร้องเพลงเลยแกขอเงินมีเมน
เอา เอานี่ รถบ่มีน้ำมัน ก็กี่เข้ารถก่อน
ขอเงิน ไปซื้อน้ำมันแหน่บ่
รถบ่มีน้ำมันจังที่ แต่กี่ข้าวในการจังฉีจังชาไอ้ข้อโทษเลยล่ะ
อารมณ์ดีเป็นพิเศษอีกแล้ว
มีนุ่มมึง
เอาไปต้ม
ก็จีก็ดูก่อนจังฉีจังเชิญไอ้ก็โทษเลยล่ะ รู้ตัวไงกู
อืม
รถเบา
ได้หน่อแรกได้นะ
ด้าบัด
ได้ทำอิฐกูมูได้ค่ะ
จัดจีเจ้าในการ กูเอาช่องอันที่อ่ะ กูเอาจีอันที่แห่
ได้ก้อนหมูเลยได้หน่อใหญ่
กูเอานอโตนี่ที่หา เต็มกง เต็มบ่มีหลาย กูก็ไม่น้อยไง จัดจีข้าวนักการ
ทุบเอามันจะแซ่บทุบทุบทุบ
จังจีจังชานไอ้ก็โกรธเดลาน เอาตั้งสี่ตั้งสั้นไอ้กูโทษเลยไร แล้วก็ไม่ได้มันจังจี
อันนี้เอาไว้ไป
จัดจีเข้านักการจังจีจังชานไอ้ก็โทษเลยล่ะ
เอาไว้ต้ม
ตัวใหญ่เนี่ยไว้ต้มบ่
แป๊บนึงลูก เออ
รถบริดามัน
ไว้ต้มกินกับป่น
จัดจีเข้านักการ จังจีจังฉันไอ้ข้อโทษเลยล่ะอัน เอิดบอมีหน้ามัน ดัดทีเก้านัดก่อน
อารมณ์ดีเป็นพิเศษ
จังจีจังฉันไอ้ข้อโทษเลยล่ะ
คือร้องแต่เพลงเก่าแท้ พ่อแอคือมาไว้ใกล้หนาแท้พ่อแอ
คือว่าเจ้า เป็นเดาจับมึงเนอ
หนาแห้งกันใหญ่แห้งกันมาไว้ใกล้
คือว่าเจ้าเป็นเดาจับมึงเจอ
จักว่าหยังกันเนาะแกหน่อไม้ก็สิแล้วอยู่บ่ดิ
มาอีกละ แท
จม
นจะ
สดาก็เป็นหมู่เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยจม
จะช่วยจะมึงเจ้าแล้ว
ทั้งจมทั้งร้องเพลงแม่นร้องเพลงหรือจมเตี้ย ฮะ จ้า
แค่บ่ไปเข้าร้านเฮ้ย ลูก ลูกเจ้าน่ารักกินขนมมา
นั่งคุณไปให้ไม่ได้นั่ง
ย่านยุ
ได้ยัง
ย่านหนูน่ะ
ยังนุ่มนะ ทุบเอามันจังแสบเนาะ ยากลงมาจากปันใด ทุบเอามันจังแซ่บ แซ่บๆนำกันเด้อ อาหารหลักของบ้านเฮา คือแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ของป่าแล้วด้วย แกงใส่ผักกระแยง ต้มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องต้มแล้ว ถ้าแต่แกงเนาะ เครื่องหมอวักไง ถ้าแต่หมอโพดตำกับเรือ แกงเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ตอนแกงเนาะ เดี๋ยวเราตำกันบื้อเขาเบื่อแกงกันเลย อันนี้ก็สิต้มเนาะพี่น้อง ต้มมากินกับป่น น้อยง่าย กับป่นกับแจ่ว
อืมแกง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 พี่น้องอันนี้หม้อบักใหญ่
ทำสิกิ
หอมเด้ หอมปลาเด็กเด้ พุ่นพี่น้อง ผู้แกงกันเลยพี่น้องสิแซ่บอยู่บ่เด้
แต่น้องแม่ทำว่าดีแกง
แกง
อีแม่เราเป็นคนใส่แต่เขาเป็นคนแกงบ้า
เนาะ นี่ครับลูก
เพิ่มขลุ่นหลายหมอยังบ่ได้พด
ท่านนี้ก็เตรียมไว้ต้มพี่น้องนี่ในหม้อหนึ่งนี่เนาะ
นี่พักกินแก้วกับมี
ไว้
แกงใส่หยังเนี่ย
แต่พักแว่น
ไข่กระดับ
อืม
ใส่เห็ดเพาะพี่น้อง
แกงใส่เห็ดเพาะพี่น้อง
กับเพชรเพชรบด
ใส่ไปนัวใส่หลายแซ่บหลาย
นี่พี่น้อง
หนึ่ง
โอ้ย
โอ้โถ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บ
วางม้อยหล่นนะ
แต่ใครแม่เฮาบ่ได้มีหมอน
อืม
ใส่เห็ดเพาะเด้อพี่น้อง
ไอ้ทอกับเพชรบด
อืม
แล้วกินกับกับผักแว่น
ใจ
นี่ผักแว่น
นี่กลับมันกันเลยสีผักแวนพี่น้องเอ้ย
แซ่บได้พี่
ผักแวนนี่ที่เกิดตามตรงไหนตรงหน้านะพี่น้อง
มันอยากขุดมาจ้างมาไหม
น้องก็ได้
ตามน้องของเบิ้ง แล้วก็ผัก ขะแยง
พัก
นักแห้ง
พักไข่แยงกับพัก
ไม่เงี้ย
มักแงะ
มันเงี้ย กินออกคิ้วๆหอมๆพี่น้องเอ้ย
ผักคาก็บ่ได้เก็บมาใส่เนาะ
มีบ่
ผักยังสุภาพ
นะ
ผักยังสื่อผักยังสุภาพ
ผักคา
ผักคะ คะคะอะไร
ผักคา
นั่นน่ะนะยี่ร้อยมันขุดเยอะ
คุณคุณ
คุณเละเละอยู่ อืมเละอยู่ เบิ้ง เบิ้งไปพี่น้องเบิ้งเนาะ
อีเกิ้งแกง
ปองเนาะ
มันอยากขุดเยอะก่อน
แม่ตำข้าวเบื่อ ลูกเป็นคนขลน
เนี่ยมันหมกขุนพี่น้องตามใช่ไหม
ตำใช่ไหมบ้านนี่นะ
ปลาแดกนี่กับท่านในซีมใส่อีก
ใส่อีกเลย
ได้แล้วมากขุนขุน
สิบ่เข้มใช่ปะ
ใส่ในน้ำบ่
ใส่ยัง
ใส่หมักล้อ
พริกลอ
เอา
หรือว่าลูกโดดเนาะพี่น้อง
เอาเอา
พี่น้อง
เทไป เทลงไปรถ
ไปอยู่ร้าน
พ่อใหญ่ สิบ่เข้มใช่บ่ล่ะ ตามหัวสั่นงึกงึกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องจังได๋ก็ไปเบิ่งประชมตอนเฮากินเนาะ
นี่
คันเน็ตคันแบตมีก็สิได้เบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องคันแบตบ่มีก็ อาจสิบ่ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้เหลืออยู่ สองเปอร์เซ็นต์ แบตก็ได้จักสิหาแนวใดซะแบตสำรองก็บ่มีไฟก็ดับพี่น้องเอ้ย หอมๆยั่วๆ
แบกเดือน
ไอ้ทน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 
ไข่เบิดนะ
คู่ สักครู่ก็ได้กินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วเด้อพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย อย่าไปลูก อย่าไปสวนพุ่น พี่นั่งซื่อลูกนั่งซื่อ งาม
นะ น้ำมันน้ำ
พี่น้องมาเด้อแกงหน่อไม้พี่น้องฮ้อนๆ
อืม
ลืมไปหมกกระถินเลย
นี่ไปละ ไม่พักกัน ง่วงอะไร มีคำเดียวกันเลยเนาะ
นี่ค่ะครับ
กินข้าวคือ เกินให้ เกินมากนะ
เอิ้นหมู่นี่ก็
เฮ้ย
อ่ะ เจ็บ
แต่กินไม่ได้กินแต่ละมาก
ลุกมาลุก เดินมองก็
เอาลงทางหลังบ้าน เตี้ย
มึงเอาเปล่าเจ้า หืม หืม กินเลยเปล่า
กินได้บ่
ไปเอาถ้วยมาไปเอาถ้วยมา
มันฮ้อนบ่
อยู่ในเฮือนครัวผม เฮือนครัวผม
จะมามาให้ เป็นเงินมัน ก็คือไม่ทำครับ
หืม
เราไม่เนี่ย
ยังทำหน่อยมั้ง เออเอา
เฮ็ดเพราะ
ว่าอะไรนั่ง
ได้เนาะไม่ได้เห็นเลยเนาะ
เอา เอาชิไปเอาบัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่บักถูกนะ
อ้าวมึงจะไปสูบมายัง ฮะ
ดูนี่
เออ
โอ้ตึงเฮือนเพื่อน เอางอกระไดเพื่อน
เอาให้น้อยๆไปเอาให้แน่
ฮะ
มันน่าไปนะ
เราต้องจูงอะไรนะครับเราไปอย่าง ไปไป
ไป
ไอ้ลินะ
เอา งั้นนี่
หิวข้าวหิวน้ำบ่เสีย
เอานี่ น้องได้ข่าวจกเอาลูก
คือเฮ็ดเลาะอยู่ จะขายอยู่บ่
ไปเบิ้ลเลยเห็นนะ
ยัง
เอาขาย
เพื่อบอกหมอมาให้เรา หมอหมอ
โอ้ยเพิ่งกินก่อนนี่
มันสิเบิดแล้ว แค่บ่เดียว
ขึ้นก่อน
เรียกฉัน
หอนนะ
ฮ้อนฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
คนที่ตก เพี้ยมันบ่